และแล้ววันที่ 23 มิถุนายนครับแอป WEMIX นั้นผมเข้าไปดูช่วงบ่ายโมงครับพอเข้าไปแล้วอยู่ดีๆมีเกมเด้งขึ้นมามันก็คือ New Game และเกมนี้ครับที่มีชื่อว่า C9 of the Ninth Golden ครับ ตัวเกม mmorpg ครับที่เราเคยเล่นกันมาก่อนสมัยถ้าพูดถึงสมัยเหมือนผมแก่มากเลยนะ อ่ะสมัยก่อนแล้วกันนะครับผมที่เคยเล่นอยู่นะครับ แล้วก็เป็นเกมที่ใช้มือด้วยนี่ไม่มีระบบ auto แบบโอ้ auto quest เหมือนทุกวันนี้นะครับ ต้องวิ่งด้วยมือหาด้วยสมองเองนะซึ่งเป็นเกมที่เราฮิตที่สุดณช่วงนั้นก็ว่าได้ครับ และเป็นเกมที่เราไม่ได้หลับได้นอนในการฟาร์มหาของนั่นเองและตอนนี้ครับ WEMIX ได้จับมือกับ WeFund เพื่อที่จะร่วมกันเป็น partner ครับโดยการปล่อยตัวเกม C9 of the Ninth Golden นั้นเข้ามาเล่นในแพลตฟอร์มของ WEMIX เพื่อที่จะมาเปิดโทเค็น mmorpg เล่นแล้วรับเงินครับ ใครชอบหรือก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ
เพื่อนๆคนไหนที่สนใจในการเติมเกม OverTopup มีเกมมากมายให้กับเพื่อนๆ และให้บริการหลากหลายเกม ราคาถูกปลอดภัย รวดเร็วไม่ว่าจะเป็นเกมล่าสุดครับ รับเติมเกมครับ เพื่อนๆเห็นราคานะครับผมถ้าเป็นราคาสีแดงนี่จะเป็นราคาลดจากโปรโมชั่นจากทาง OverTopup ครับสะดวกปลอดภัย เพื่อนๆกดที่ลิงก์ใต้คลิปของผมได้เลยครับผม
และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่คลิกเข้ามาใต้ลิงก์ของผมนั่นก็คือเว็บไซต์ของ C9 ณ ปัจจุบันที่เชื่อมต่อกับเว็บไซต์ของ WeFund เราเข้ามาเพื่อที่จะลงทะเบียนล่วงหน้าครับ ตอนนี้เขาเปิดลงทะเบียนล่วงหน้าให้กับเราแล้ว เดี๋ยวเรามาศึกษาตัวเกมกันก่อนละกันครับว่ามีตัวระบบเหรียญโทเค็นอะไรบ้างเนาะสำหรับอาชีพครับมีอาชีพอะไรบ้าง ซึ่งตัวเกมนั้นผมไม่ขอพูดในเรื่องของการเล่นละกันครับ เดี๋ยวเอาไว้ในคลิปหน้า เดี๋ยวค่อยทำเป็น EP ครับสำหรับเรื่องของการทำตัวละครระบบการเล่นนะครับต่างๆ ซึ่งเขาจะคงแพลตฟอร์มเดิมนะครับ รูปแบบเดิมที่เคยเปิดบริการให้กับเรานะครับสำหรับ C9 เนาะใครเคยเล่นมาก่อนนี่ไม่ต้องห่วงครับ ได้เปรียบโคตรๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพูดเรื่องเหรียญกันดีกว่า เริ่มแรกเนี่ยเราเข้ามาดูในหน้าเว็บครับ ตอนนี้คือหน้าเว็บเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะ คือเราไม่จำเป็นต้องไปแปล translate อะไรครับผมตัวเว็บไซต์นั้นแปลให้กับเราเลย เอาละครับ พอเราเข้ามาหน้าแรกเนี่ยผมแนะนำว่าให้เพื่อนนะครับ ไปทำการสมัคร WeFund ก่อน ใครที่ยังไม่สมัคร WeFund ครับ ไปสมัครให้เรียบร้อยนะ เราจะเข้าผ่านสู่ Gmail ก็ได้ครับ แล้วแต่เราว่าเราจะใช้อีเมลไหนในการสมัครเนาะ สมัครให้เรียบร้อยครับ แล้วเราก็จะได้ ID ของ WeFund มา แล้วทำการล็อกอินให้เรียบร้อยครับ ใครที่ไปเล่นเกมของ N เอกนะครับ ที่เมื่อกี้ WEMIX เปิดออกมาใหม่นั่นคือค่ายเดียวกันครับ คนนั้นก็จะมี Wallet ID อยู่แล้วนะครับ เราก็มาสมัครตรงนี้นะ คือถ้าเราไม่สมัครครับ เราก็ไม่สามารถถอนเหรียญหรือเอาออกเป็นเงินจริงได้นั่นเองเนาะไปสมัครให้เรียบร้อยครับของ WeFund เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทุกอย่างครับ support ให้กับเพื่อนๆทุกอย่างนะถ้าใครอยากจะเล่นนะครับ หรือ C9 แฟนคลับหรือ FC เก่าๆนะครับที่ยุคสมัยก่อนเนี่ยเคยเล่นมาแล้ว อยากจะเล่นเกมนี้ครับหวนคืนเล่นแล้วได้รายได้ด้วยเหมือนกันครับซึ่ง WeFun ครับใครที่เปิดแอป WeFun ไม่ขึ้นนะครับถูกเป็นแบบนี้นะ ผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆนะครับออกแอปพลิเคชันทุกแอปพลิเคชันก่อน ออกให้หมดหรือไม่ก็รีเซ็ตนะครับใหม่ ถ้ารีเซ็ตแล้วไม่ได้ ผมแนะนำว่าให้เราไปรีเซ็ตตัวเราเตอร์ของเราครับ นี่แหละคือปัญหาของ WeFun ครับ เขาจะไม่รองรับโปรแกรมอะไรเลยนะครับ เราเปิดโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่ครับที่เปิดก่อน WeFun เนี่ยเรียบร้อยโดนบล็อก เปิด WeFun ไม่ขึ้นครับ มันเป็นเหมือนความรู้สึกว่าฉันคือที่หนึ่งนะ WeFun อะไรก็ไม่รู้นะครับของแพลตฟอร์มนี้โอเค นี่ผมเปิดไม่ได้นะ ผมต้องรีเซ็ตครับ ซึ่งผมต้องออก Steam ก่อนนะ เห็นไหมเมื่อกี้ผมกด Steam ออกนะครับ WeFun ก็เด้งขึ้นมาเลยอ่ะทีนี้ใส่รหัสของเราเข้าไปครับมาแล้วนี่คือแอปของ WeFun นะครับ พอเราเข้ามา WeFun เนี่ยมันก็จะเด้งอยู่อย่างนี้นะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะครับ ไปดูวิธีการลงทะเบียนล่วงหน้า เราต้องจำเป็นต้องได้แบบว่าไปติดตั้งตัวเกมด้วยนะครับ นี่คือตัวเกมของ C9 ครับ กดติ๊กตรงมาตรงนี้นะ มันจะมีไอคอนรูปเกมอยู่นะครับ ให้เราติ๊กตรงนี้แล้วเขาก็จะให้เราติดตั้งเนาะสำหรับการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับโอเค เราเข้ากลับไปที่เว็บเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการสมัครก่อนครับ เขาก็จะมีบอกให้กับเรานะ ว่า 1 เราต้องลงทะเบียนสมัครบัญชี WeFun ครับ อันนี้ผมสมัครเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่เล่นเกมของ WeFun มานะครับ 2 ก็คือให้เราดาวน์โหลดบริการนะครับสำหรับ WeFun นะติดตั้ง C9 เปิด C9 แล้วก็สร้างตัวละครครับทำตามขั้นตอนนี้คือเสร็จเรียบร้อยโอเค จากนั้นครับเราเข้าไปที่แอปของ WeFun แล้วก็กดไปที่ C9 Golden ครับและจากนั้นติดตั้งตัวเกม และผมต้องบอกเพื่อนๆนะครับในการติดตั้งตัวเกมเนี่ย เน็ตจะช้าอะไรจะช้าทั้งหมด เพื่อนๆเนี่ยเล่นเกมอะไรอยู่นะครับออกให้หมดเลย ถ้าใครยังเล่นเกมอยู่นะครับมันจะ error ผมแนะนำตรงนี้นะในการโหลด client เนี่ยของเกม WeFun เนี่ยคือจะมีปัญหามากๆนะครับมันจะพ่วงไปเป็นเอฟเฟกของโปรแกรมอื่นทั้งหมดเลยไม่ว่าจะอินเทอร์เน็ตนะครับจะถูกตัดเราตรงเราเตอร์ออกอะไรเรียบร้อยหมดเลยครับบางทีเนี่ยดาวน์โหลดไปอยู่แล้วก็มีการหลุดออกนะครับเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของระบบของเครือข่ายด้วยเหมือนกันครับถ้าใครเล่นในมือถือนะครับทำไม่ได้นะเกมนี้เล่นได้เฉพาะ PC นะครับสำหรับแพลตฟอร์มของ WeFun เนี่ยเล่นได้เฉพาะ PC ครับมือถือจะเล่นไม่ได้นะครับอันนี้บอกไว้ก่อนเนาะใครที่ชอบเกมมือถือที่เป็น NFT ก็อดกันไปละนาวนะครับเข้าใจอยู่นะเพื่อนๆนะแต่ WeFun เนี่ยต้องคือเกม WeFun เนี่ยยังเหลืออีกหลายเกมมากๆนะครับที่อยู่ในแพลตฟอร์มของ WEMIX ที่กำลังจะปล่อยออกมาก็แนะนำว่าถ้าใครอยากจะเล่นของ WeFun หรือติดใจของ WeFun ครับในการ earn เหรียญก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยไปทำการซื้อคอมพิวเตอร์ครับคอมพิวเตอร์ในการเล่นของ WeFun เนี่ยไม่จำเป็นต้องแรงก็ได้ครับไม่จำเป็นต้อง CPU แรงก็ได้แต่ขอแค่รันของ WeFun ขึ้นมาก็พอแล้วครับเพราะว่าตัวเกมของ WeFun ส่วนใหญ่มันจะเป็นเกมคลาสสิกเกมสมัยก่อนซะมากกว่านะครับถ้าเราเห็นอยู่ตรงนี้ครับ WeFun เนี่ยมีหลายเกมเยอะมากครับซึ่งเป็นเกมสมัยก่อนนะครับเพื่อนๆหลายๆคนครับอาจจะถามเข้ามาว่าใช้ความจุอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับในการดาวน์โหลดก็อยู่ที่ประมาณ 3.21 กิกนะครับถือว่าใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะเนาะแต่ก็ไม่ได้เยอะสำหรับ PC นะครับแต่มือถือนี่เยอะนะแต่ปัญหาก็คือมือถือโหลดไม่ได้ครับสำหรับสายอาชีพครับของ C9 ภาคนี้นะครับเขาจะปล่อยให้เราเล่นเนี่ยอยู่ประมาณ 5 สายอาชีพครับมี 1 ก็คือนักสู้วิเศษครับนักสู้วิเศษโอ้ถือปืนครับใครที่ชอบสายปืนนะโคตรเท่เลยโอ้โห ดูดีนะถ้าเราดูแบบนี้นะครับงานภาพเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะครับไปดูที่ YouTube ต่างๆก็ได้งานภาพของเกมนี้ก็นั่นแหละเป็นสมัยก่อนเลยครับก็คงเวอร์ชั่นเดิมทุกอย่างนะครับแค่เอาตัวระบบของ Play to Earn เข้ามาเฉยๆนะแล้วก็อาชีพที่2ครับก็คือนักล่าหรือ Assassin นั่นเองใครที่ชอบ Assassin นะครับในการตีไวนี่มีแบบว่าระบบ skill Shadow อะไรแบบนี้ครับที่3ครับคือนักเวทดำนะครับนี่โอ้โหน่าจะเป็นนางเอกของเรื่องนี้ละกันมีปีกสีชมพูด้วยโคตรเท่จัด อันที่3ก็คือนักรบครับใครที่ชอบสายนักรบนะเนอสาย strength แข็งแกร่งนะครับมี damage ด้วยมีแทงด้วยเนี่ยก็เล่นนักรบได้เลยครับอันที่สุดท้ายครับอันที่5เนี่ยอาชีพที่5ก็คือนักเวทนั่นเองครับนี่ก็นักเวทนะโอเคนี่ก็คือระบบของคาร์ดนะครับเรามาดูว่าถ้าเราลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างครับเราจะมีลุ้นอะไรบ้างไม่จำเป็นต้องมีลุ้นหรอกครับเขาแจกเลยนะถ้าใครลงทะเบียนล่วงหน้าครับโอเคเรามาดูครับรางวัลในการลงทะเบียนล่วงหน้าเราจะได้ในส่วนของยานะครับยาเป็นพวกยา EP นะครับยาฝึกฝนขั้นสูง1ชั่วโมงก็คือเหมือนกับว่าเรากด1ขวดนะครับ1ชั่วโมงเนี่ยก็หมายความว่าเราจะได้ EP แบบคูณนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะแจกกี่ขวดกันแน่นะครับสำหรับยา EP แต่สำหรับเกมที่เคยเปิดมาก่อนนะครับของ VFun ก็คือ N8 เนี่ยคือแจกเยอะอยู่นะครับสำหรับขวด EP โอเคเนาะอันนี้ก็ยา boost level นะช่วงแรกนะครับ อันที่ 2 ที่เขาจะให้ครับตัวเสริมพละกำลังครับ100 แต้มนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ลืมๆกันไปแล้วสำหรับในการเล่น C9 นะครับหินนำโชคด้วย R2 นะครับนี่น่าจะเป็นหินรูนมากกว่านะฮะแล้วก็คัมภีร์นะครับบทเรียนเวทเบื้องต้นนะค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่าเพิ่ม CP ให้เราตีแรงเนาะสำหรับ30 วันนะครับปีกนี้ทุกๆเกมที่แจกปีกเนี่ยคือมันจะช่วยให้เราฟาร์มดีนะครับแล้วก็ให้ช่วยให้เราแบบว่าตีแรงมากขึ้นในการฟาร์มมอนนะครับในช่วงที่วันแรกนะช่วงแรกๆในการเปิดเกมขึ้นมานะครับแล้วก็พอหลังจากหมด30วันเนี่ยก็จะทำให้เราแบบว่าโหยหาปีก <laughs> เราก็ต้องจำเป็นต้องเติมนะครับไม่เติม season pass ก็เติม VIP ก็เราเติมเพื่อสนับสนุนตัวเกมนะครับถ้าเราชอบเกมนี้เราก็สมัคร VIP หรือสมัครตัวของ Season Pass นะครับเป็นการสนับสนุนเกมเนาะให้ผู้พัฒนามีรายได้นะครับแต่ผู้พัฒนาเขาไม่ค่อยสนหรอกครับเขากินสำหรับค่าภาษีในการใช้จ่ายโทเค็นของพวกเราเนี่ยก็พอแล้วนะ อันนี้ผมก็พูดตรงเกิน ช่างมันครับโอเคลืมไปอย่างที่3ที่เขาจะแจกนะครับในการลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยก็คือชุดแฟชั่นครับ30วันเหมือนกันนะแล้วแต่ว่าเราจะได้ชุดอะไรนะครับน่าจะเป็นชุดตามนี้แหละแล้วก็ให้กับสายอาชีพต่างๆนะครับค่าสถานะเนี่ยก็จะเหมาะตามชุดคลาสของเราเนาะ เอาล่ะส่วนต่อมาครับสิ่งที่เราจะได้ก็คือถ้ามีใครนะครับหรือทุกคนเนี่ยช่วยกันลงทะเบียนล่วงหน้านะครับครบ 10,000 คนเนี่ยเราก็จะได้ของทั้งหมดเลยนี่หีบชุดเกราะกับอาวุธครับแล้วระดับ Epic เนี่ยน่าจะเป็นสีม่วงแหละระดับ Epic นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าตัวสีเนี่ยพื้นหลังมันจะเป็นอะไรแต่ระดับ Epic ครับเอาเรื่องอยู่นะเลเวล30 เลยครับสำหรับอย่างที่ 3 ครับถ้าลงทะเบียนล่วงหน้าถึง 5,000 นะเราก็จะได้ในส่วนของแฟชั่นชุดเบกินี่โอ้โห เราตาเราใจอีกแล้วแล้วก็ในส่วนของกล่อง rune นะครับถ้าใครไม่ลงนะเวลช้ากว่าเพื่อนมากครับผมนี่ได้แบบฟรีๆเลยครับ EP 20,000 เอาละครับระบบเรื่องของการหาเหรียญมาแล้วนี่แหละคือปัจจัยหลักๆเลยครับสำหรับคลิปนี้และก็เป็นเหตุผลสำคัญมากๆครับเอาล่ะข้อมูลเขาบอกมาว่าเราเนี่ยจะเป็นต้องมีแค่สัตว์เลี้ยงครับเอาสัตว์เลี้ยงไปขุด อะไรวะเนี่ย <laughs> เกมฟาร์มนะครับเกมฟาร์มเกมล่าของทำตัวละครแต่การหาเหรียญคือต้องมีสัตว์เลี้ยงครับแค่นั้นเองเรามาดูรายละเอียดครับที่เขาให้มานะแต่ว่าเรื่องรายละเอียดลึกๆเนี่ยเขายังไม่ทำออกมานะครับสำหรับ white paper นะเวลาเราคลิกนะก็คือสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมอย่างเงี้ยครับกดติ๊กเขาก็บอกว่ามาเร็วๆนี้ยังไม่ชัวร์นะครับแต่อันนี้คือ 100% ว่าได้เหรียญแน่ๆก็คือว่าเราเนี่ยจะเป็นนะครับต้องมีในส่วนของสัตว์เลี้ยงครับเอาออกไปผจญภัยแล้วเราจะได้เหรียญหินเทพเจ้าครับนี่ก็เป็นหินสีรุ้งแบบนี้ครับนี่หลายๆสีแบบนี้นะเอาหินเทพเจ้าครับแลกเปลี่ยนออกมามันก็จะเป็นเหรียญ9นะครับก็คือเหรียญชื่อเกมนั่นแหละครับ C9 นะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ครับอันนี้เหรียญนี้ก็จะไปโผล่อยู่ในแอป WEMIX นะครับ ถ้าเราเข้าไปอยู่ในแอป WEMIX เนี่ยเราจะเห็นหน้าตาของตัวเกมแล้วก็อีกไม่กี่วันนะครับก็จะมีเหรียญโทเค็นนี้เนี่ยคือเขาบอกง่ายเกินนะครับให้เราเนี่ยแค่แบบว่าไม่ว่าจะไปสุ่มนะครับไม่ว่าจะไปสุ่มหรือ จะซื้อแพ็คอะไรก็แล้วแต่นะครับเปิดสัตว์เลี้ยงมาแล้วเราก็จะได้สัตว์เลี้ยงแล้วก็เอาสัตว์เลี้ยงนะครับ ไปขุดนะซึ่งสัตว์เลี้ยงนะมีทั้งหมดอยู่20ตัวนะแล้วแต่ว่าเราจะได้ระดับอะไรมากกว่าเห็นไหมมันก็จะมีระดับ Legendary นะครับ Rare Epic เงี้ยครับNormal แล้วก็ส่งสัตว์เลี้ยงพวกนี้ครับไปขุดแต่ไม่รู้ว่า1ตัวละครเนี่ยสามารถมีสัตว์เลี้ยงได้กี่ตัวนะครับแล้วก็สามารถเอาไปขุดได้กี่ตัวนั่นแหละคือปัญหาและเราก็ยังไม่รู้ข้อมูลที่แน่ชัดนะครับเดี๋ยวถ้ามีการอัปเดตใหม่ๆนะครับสำหรับเว็บไซต์เนี่ยมีการอัปเดต white paper มาเดตให้กับเพื่อนๆดูนะครับสำหรับเกมนี้นะ C9 เนอะหลังจากที่เราติดตั้งตัวเกมเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะเห็นหน้าตัวอันนี้คือหน้าตัวเกมนะตัวเกมเนี่ยจะไม่แบบว่าเต็มจอเท่าไหร่นะครับเราค่อยไปติดตั้งอยู่นอกเกมเนาะตอนนี้เราก็จะเห็นว่าทวีปทองนี่มีโลกนะครับนี่คือเซิร์ฟเวอร์มีอยู่1เซิร์ฟเวอร์นะครับตอนนี้เขียวเลย สร้างตัวละครครับก็เลือกสายได้นะครับก็จะมี fighter hunter แล้วมีนักเวทครับ Witchblade แล้วก็ Mystic นะครับอุ้ยนี่ผมชอบมากเลยนะเอาไว้ฟาร์มได้ครับปุ่นค้อนติ้ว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  เอาล่ะเดี๋ยวผมจะเลือกอะไรวะผมชอบเวทนะเดี๋ยวผมเล่นเวทดีกว่าไหมโอเคเดี๋ยวผมเล่นเวทก่อนแล้วกันนะครับอาชีพแรกผมเลือกเวทนะเลือกเลย นี่ไงเราก็เลือกสีผิวได้ครับ เอาสีผิวโอ้ยอินเดียแดง เอาสีผิวขาวๆแล้วกันนะชอบขาวครับ มันไม่มีผู้ชายเลยวะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย สุ่มได้ไหมเฮ้ยสุ่มดีกว่าว่ะเท่จัดนี่ ให้เขาแต่งให้ดีกว่าครับ โอ้โหสูงยาวเขาดีใครชอบเตี้ยหรือชอบสูงก็เลือกเอาเลยแล้วกันโอ้ยอันนี้อวบเกิน เท่จัด อ่ะผมเอานี่แหละไม่เตี้ยไม่สูงนะครับเอาแบบประมาณนี้แหละใบหน้าครับสามารถตกแต่งได้มีตาสีแดงด้วยโคตรเทพ โอเคผมชอบแล้วผมจะทำการสร้างตัวละครเลยแล้วกันอันนี้01นะครับผมก็จะสร้างหลายๆตัวอยู่นะก็กดสร้างเลยครับ ปี๊บสร้างตัวละครสำเร็จแล้วนี่ครับผมเรียบร้อยก็รู้สึกยังไม่มี ให้เรากดเริ่มเกมนะครับสร้างตัวละครล่วงหน้าเสร็จแล้วครับนี่เขาก็จะขึ้นอย่างนี้ให้กับเรานะครับสร้างตัวละครล่วงหน้าเสร็จแล้วครับโปรดติดตามเป็นอย่างทำการก็ถือว่าอุ้ยรู้สึกภาพมันจะสวยกว่าภาคปกติภาคก่อนหรือเปล่านะอันนี้น่าจะเป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับ อาจจะดูดีกว่านะ โอเคนี่ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับในการสร้างตัวละครของเราเราจะสร้างหลายๆตัวก็ได้ครับแต่การที่เราจะได้รับของนะอย่าลืมครับเพื่อนๆเราจะสร้างหลายๆตัวก็แล้วแต่เราจะได้แค่1ตัวนะครับในการสร้างตัวละครนี่คือของที่เราลงทะเบียนล่วงหน้านะมันจะเข้าแค่ตัวละครที่เราสมัครไว้ครับมันจะเข้าแค่1ตัวละครที่เราสมัครในการลงทะเบียนล่วงหน้าครับอันนี้นะจำไว้ครับถ้าใครจะใช้หลายๆ ID ในการลงทะเบียนล่วงหน้าก็พยายามมาสร้างตัวละครไว้นะครับสำหรับแต่ละ ID เนาะ โอเคก็ฝากไว้แค่นี้ครับนี่คือการลงทะเบียนล่วงหน้าของเกม C9 สำเร็จเรียบร้อยครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผม